อาหารเนี่ยมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเนาะจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นที่เราต้องการจะอนุรักษ์เก็บเอาไว้ เราก็หวังว่าทุกท่านที่เดินผ่านประตูม่านเมืองเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเขาได้เดินเข้ามาอยู่ในดินแดนของล้านนาได้มาสัมผัสอาหารพื้นบ้านได้มาเรียนรู้วัฒนธรรม ซึ่งทุกอย่างอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนมรดกที่ม่านเมืองต้องการอนุรักษ์ไว้ให้ยังดำรงอยู่ต่อไปอะค่ะ สวัสดีเจ้า อ้อนค่ะคนึงนิจเทพพิทักษ์เจ้าของร้านอาหารม่านเมืองเจ้า เมื่อก่อนเลยนะคะเราก็เป็นครอบครัวเล็กๆมาจากจังหวัดลำพูนด้วยความที่เราก็รักถิ่นฐานเนาะเราก็ขายผ้าม่านพื้นเมืองเป็นร้านเล็กๆมีหน้าร้านอยู่ริมถนนรามคำแหงลูกค้าที่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนอยู่เมืองเหนือเลยอยากชิมกับข้าวเหนืออาจจะเป็นเพราะว่าอาหารเหนือเป็นอาหารที่หาทานยากด้วยคุณยายก็เลยลองทำกับข้าวเหนือได้กลายมาเป็นร้านม่านเมืองในปัจจุบัน อาหารเหนือเราเนี่ยจะเป็นอาหารที่ลุ่มลึกเพราะนอกจากจะใช้เครื่องเทศหลากชนิดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้เครื่องปรุงรสในการปรุงอาหารและรสหวานของอาหารมาจากไหนล่ะก็จะมาจากหอมแดงหรือพืชผักที่เราปรุงอยู่ในอาหารนั่นแหละค่ะเผ็ดแต่อาจจะไม่ได้เผ็ดมาจากพริกซะทีเดียวอาจจะเผ็ดจากเครื่องเทศอย่างเช่นมะแขวนรสเปรี้ยวเนี่ยก็จะให้จากมะเขือหรือจะเป็นมะขามเปียกก็ดีหรือจะมาจากใบมะขามอ่อนใบมะเม่าน้ำปูเอยถั่วเน่าเอยก็จะให้รสเค็มส่วนวัตถุดิบเนี่ยเราก็จะใช้วัตถุดิบหลักจากท้องถิ่นผักพื้นบ้านต่างๆตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจากบ้านเราที่จังหวัดลำพูนเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความหลากหลายปรุงอาหารได้หลายประเภทอาหารเหนือแทบจะทุกชนิดก็หากินได้ที่ร้านม่านเมืองเนี่ยแหละค่ะ เมนูที่เราอยากจะแนะนำฝากไว้วันนี้นะคะก็จะเป็นแกงแคไก่บ้านเป็นแกงผักจะใช้ผักพื้นบ้านที่เป็นผักตามฤดูกาลชุดเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าเราเนี่ยหอมอร่อยคัดสรรวัตถุดิบที่มันพื้นบ้านนะคะเชียงดาคั่วไข่ใส่ไข่มดแดงเป็นผักที่มีประโยชน์มากนะคะถือว่าเป็นราชินีผักพื้นบ้านของล้านนาเลยทีเดียวหรือชุดออเดิร์ฟของเรากล่องข้าวไหวน้ำพริกน้ำปูนอกจากจะมีไส้อั่วละเราจะมีหมูกรอบทอดสไตล์ม่านเมืองเราเป็นกรอบบางเข้ากันได้ดีกับน้ำพริกแล้วเราก็จะยังจะมีพริกอั่วกับหน่ออั่วคือการเอาหมูสับปรุงรสใส่เข้าไปในพริกแล้วก็ชุบแป้งทอดส่วนน้ำพริกเนี่ยสูตรดั้งเดิมของเราเนี่ยจะเป็นน้ำพริกหนุ่มแต่หลายท่านก็ชื่นชอบน้ำพริกน้ำปูน้ำปูก็คือน้ำที่เรากรองจากปูนามาเคี่ยวกับไฟอ่อนๆนะคะจนแห้งเขาบอกว่าถ้าภาคกลางมีกะปิคู่ครัวฉันใดภาคเหนือก็มีน้ำปูคู่ครัวฉันนั้นและสุดท้ายก็จะเป็นลาบหมูคั่ว ถ้าถามถึงจานจานหนึ่งที่จะบอกถึงความลุ่มลึกของอาหารเนี่ยลาบก็เป็นตัวแทนจานนี้ได้เลยเชื่อไหมคะว่าเราใช้เครื่องเทศทั้งหมดสิบสามชนิดนะคะในการปรุงเช่นพวกดีปลีเปราะหอมกานพลูแปดแฉกหรือเครื่องเทศที่ให้รสหอมต่างๆจะอยู่ในลาบหมดเลยนอกจากจะใช้เครื่องเทศหลากชนิดแล้วเนี่ยขาดไม่ได้อีกเหมือนกันในจานลาบผักสด ผักพื้นบ้านที่ต้องมาทานคู่กันเนี่ยก็สำคัญเลยถือว่าลาบเนี่ยเป็นอาหารจานพิเศษเป็นพระเอกจานหนึ่งของร้านม่านเมืองเลยทีเดียวค่ะ ร้านม่านเมืองนะคะ เปิดบริการมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว ตั้งอยู่ในรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ในหมู่บ้านสัมมกร สำหรับท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมา ก็สั่งผ่าน Grab ได้นะคะ ช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นทางม่านเมืองทำร่วมกับ Grab นะคะ ท่านก็จะสามารถสั่งอาหารในเมนูพิเศษที่เราจัดขึ้นมาเป็นกล่องข้าว Grab เหมือนกล่องสุ่มเลยค่ะ เปิดมาดูซิว่าข้างในมันจะมีเมนูอะไรน่าสนใจแค่ไหน เสมือนหนึ่งท่านมาได้นั่งรับประทานอาหารที่ร้านเลยทีเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านนะคะ นอกจากจะได้รับความอิ่มอร่อยกลับไปเนี่ย เราก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะสามารถสัมผัสได้ถึงความตั้งใจ ความพิถีพิถันนะคะ ในแต่ละจาน แต่ละเมนูที่คุณป้าแม่ครัวของเราเนี่ยได้ตั้งใจที่จะทำขึ้นมาในแต่ละจานให้กับทุกท่านนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านก็นอกจากจะรับความอิ่มอร่อยไปก็จะได้ความสุขกลับไปบ้างไม่มากก็น้อยอะค่ะ